แม่นางลงแม่ เฮ้ยแม่ข่อยเลยสิหนีจากหมอลำได้บ้านนี้
เออ ใจเย็นๆพี่น้องคะค่อยว่าค่อยจากันทางพี่ค่ะท่านเจ้าหน้าที่ค่ะฟังทางพี่นะคะถ้าคุณไม่พูดได้ตีกันค่ะ
ผู้บ่าวจะได้มาหาขากันเนาะ บุญเดือนสามเฮ้านั่นไงพี่น้องกับมาหลายครับมื้อนี้ อีพ่ออีแม่นั่งอยู่หน้าเวทีนะครับให้เกียรติคณะกรรมการให้เกียรติทนายอำเภอนะแม่เด้อ นะครับ ฮันตีซีโอ้ย ฮันตีตีกันครับปานนี่แหม่เก็บแห้งมือที่เจ้าตีกันน่ะนะ
เออ ไม่หยัง
มาเสื่องอีสากับอีนิกกี้นี่เป็นหยังนี่แหม่
ก่อนที่สิตีกันกรุณาเสียค่อยเจ้าของด้วยค่ะค่อยบอยยตีกันนะคะ
สา
ไม่หยังพี่
มึงไหวเบาๆเสียขาวที่ถือเขายองมาหันนี่
มัดมาเลยสิบคนไม่ถือว่าลุม ตีกันคักตีกันแน่ แม็กตีกันก็มาหาลอสีกระเทยหลังห้านเพื่อกูถามมันก็หนาว
ขอบคุณบีบีเจ้าหน้าที่พร้อมเด้อนะครับผมสดๆในเจ้าหน้าที่นะครับ อีแม่นางลบกันหนีจากนกเด้อแม่เด้อ มันนี่ล่ำจบเรื่องได้นี่เจ็ดโมงเช้าก็สิจบคือเขานะครับ
ค่ะ ค่อยบอกค่อยจากกันพี่น้องค่ะทุกอย่างมีทางออกนะคะ น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ
ไอ้ไส้ทรงสัญญาณเลยนะครับพี่เจ้าหน้าที่นะครับ ได้เลยไหมบ้างครับ ขอเสียงคนทำบาปบลงนะครับ ตุ๊ตู่ประกายดาวครับพี่น้องทายาทของแม่นางสิริพรอำไพพงศ์ครับทำบาปบลงครับผม เมื่อเบาเยี่ยมให้กันมันหวานเขาว่าเป็นเกย์ดอกจะตีกันพอ
ประกาศนะคะประกาศ ประกาศไปถึงเกย์นะคะอย่ากึงนะคะอย่ากึงจะโดนลูกหลงนะคะ
มันบ่